โอเคได้สวัสดีนะครับสวัสดีครับเฮ้ยอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งรีบไปไหนสิ สวัสดีครับ สวัสดี มาเร็ว
พูดแบบ
เบาๆสิเบาๆสดๆบทไม่มีนะครับกับพวกเราที่กองถ่ายละครเรื่องดั่งฟ้าสิ้นตะวันอ้าวน้องชายใครมาเนี่ย ระวังดีๆนะผู้ชายคนนี้จะมาทำให้พี่สาวเราอะ
โอเคนั้นไม่มา
อะไรนะกลัวไม่ต้องกลัวเราต้องสู้ดิเราต้องสู้
ในเรื่องในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องเอาไว้ในเรื่อง
ในละครในละคร
ในละครเขาเป็นคนแบบว่าไม่โอเค
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
เอา อะไรอะเฮ้ย ไปเอาปืนมายิงมาเนี่ย
ไปใส่ฟัน
เด็กไปใส่ฟัน
ทำอะไรอ่ะ คุณผู้ชมตามมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูมายากลอีกหนึ่งรอบ กินอะไรอ่ะเขากินอะไรอ่ะเขา
นี่
ไฟเซอร์ทำอะไรอ่ะ
ไปทำอะไรมาครับเมื่อกี้นี้
ทำอะไร
ไปทำอะไรมาครับ
กินลูกอมกินลูกอม
เมื่อกี้เล่นมายากล
ไม่ได้
อ๋
สายฟัน
อใส่ฟัน เราเป็นดาราเราก็พูดความจริงเลยเราไม่แบบเดี๋ยวนี้ดาราเราไม่กักอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น
เดี๋ยวก็ขึ้นหมายถึงฟันเหรอ
เดี๋ยว ฟันค่ะ
อารมณ์มันเริ่มขึ้นแล้วตอนนี้เพราะแซวเยอะเกิน <laughs> นะฮะจะบอกว่าคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่เคมีดีมากในละครเรื่องนี้
โอ้โห
นะฮะ
คู่กันฮะ
แต่ว่าอะไรนะครับ
คู่กัน
คู่กันโอเค confirm ไหม ได้คู่กันจริงเปล่าไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งนะอาจจะแบบว่าหักมุมตายตอนจบก็ได้ใครจะไปรู้
อืม
เมื่อวานก็ชวนกันไปทะเล
เฮ้ยจริงเหรอ มีซีนชวนไปทะเลด้วยเหรอ
เมื่อวานมีซีนโรแมนติกค่ะ
ได้ข่าวจูบกันด้วยเหรออุ้ย เขาจูบกันแล้วเขาจูบกันแล้ว อะไรอ่ะเบื้องหลังจากนั้นเป็นยังไงอ่ะ
ตลกอะ
ขำมันข
มันต้องจูบกันแล้วเบาะมันต้องค่อยๆเลื่อนแล้วทีนี้ มือเขามันไม่ถึงเคนแก้วก็เลยเลื่อนเบาะเอง
อ้าวเหรอ
ำใช่ฮะ
เล่นเองเลยเหรอ กลายเป็นยังไงอ่ะแล้วภาพออกมาแบบฟืดอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือ
ใช่ค่ะ
ขอโทษแทนโต๊ดด้วยนะครับเฮ้ยโทษ เอาไม่แกล้ง
เสียใจเลย
แป๊บนึงนะครับ
3 2
ร้องเพลงเลยดังๆเร็วๆ นี่โตขึ้นหล่อนะหล่อมากเลยนะ
น่ารัก
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วลูก
2 ขวบครับ
ทำไม
ไม่ใช่8 ขวบครับ
อ๋อ8 ขวบโอเคโอเค อ่ะเมื่อกี้เราติดกันไว้เรื่องฉากหวาน มันเกิดอะไรขึ้น
ก็เราโดนภรรยาเขาตบใช่ไหมคะ
อุ้ยแรงมากมีเมียแล้วเหรอมีหลายคนนะเราอ่ะ
ใช่ เรา มีลูกด้วย
โอ้ย
ใช่มีเมียมีลูกด้วยแล้ว
ไม่
นี่
เขามา
จริงไม่จริง
ดูแล
ไม่อ้าว
แต่
จริง
ช็อต feel ช็อต feel อีกแล้ว ไฟเซอร์ช็อต feel อีกแล้ว
อ่า
มีลูกด้วย
ใช่
มีลูกด้วย
มีแบบกี่ลูก
ลูก
ลูก มันไม่ใช่
ปัง
นั่นนะครับ
<laughs>
ลูกเดียวลูกเดียว
กูไม่ได้คิดอะไรเลย
มีหนึ่งคน
มีหนึ่งคน
มีหนึ่งคนแล้วเขาก็มาดูแลลูกเรา
ใช่เราดูแลลูกเขาแต่ทีนี้ภรรยาเขาเข้าใจผิดก็เลยมาตบเราเขาก็เลย
อ๋อ
ไม่รู้จะพาเราไปไหนก็เลยพาไปทะเล
ซะอย่างนั้นเลย
<laughs> ใช่
ไม่ถามด้วย
เออ
ไม่ถามด้วย
ไม่ถามด้วยไปเลย
เออ อ๋อก็จัดเลย
ไปทะเลเราก็เล่นน้ำทะเลเปียกฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
โอ้ยทุกอย่างมันเป็นใจ
แล้วด้วย
บรรยากาศมันก็เลยไป
บรรยากาศมันพาไป
เออก็สมควรที่โดนเมียเขาตบนะเรา <laughs> อ๋อก็คือไม่จีจ้ากันแล้วในแบบโรงพยาบาลพาไปทะเลเลย
อ่า
ใช่เราไม่รู้มาก่อนว่าเขาชอบเราแล้วเขาก็มาสารภาพว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกดีกับเราแล้วเราก็ชอบเขามานานแล้วมา6
อ๋อเหรอ เออ
ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือรักแบบแอบชอบ
แอบชอบมา6 ปีแล้ว
อ๋อโอเค รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม
ก็เพิ่งมารู้เมื่อกี้เพิ่งมารู้ในตอนจังหวะ
เพิ่ง ฉากนั้น
ตอนไปทะเล
นั้น
ซีนนั้นใช่
เหรอ
ใช่ ก็โป๊ะปะ
คือเรา
ไม่เชื่อ
ร้ายกับเขามาตลอดไงครับในเรื่อง
เออ
เรา ว่าเขามาตลอดเราไล่เขาตลอด
อือ
แต่เหมือนกับว่าเราแพ้ความดีเขา
ครับ
แล้วเราก็เลยแบบว่า บรรยากาศมันพาไป
เอ้ย ก็เลยเดี๋ยวรอดูซีนแบบนี้ในละครนะฮะบอกเลยว่าแฟนๆคือแบบถึงใจถึงอารมณ์แน่นอนนะฮะซึ่งจะบอกว่านี่คือละครดราม่าแบบจัดเต็มนะของจา
ที่สุด
เรื่องแรกใช่จ้า
ด้าเรื่องแรกเลยเหรอของทศด้วยป่ะ
ของทศด้วย
ของทศด้วยอ่ะเป็นยังไงบ้างพอมาเจอมุมดราม่า
ก็ตอนแรกเครียดมากเพราะว่าคิดว่าเล่นไม่ได้แน่ๆค่ะแต่ว่าหนูคิดว่าเขาเขียนบทมาดีมากจนอ่านแล้วมันอินจน
ครับ
อ่า
มันง่ายมากๆเสกน้ำตาได้เลยอะเรื่องเนี้ย
ด้วย บริบทของเรื่องมันทำให้เรา
ใช่
ทำงานง่ายขึ้น
ครับ
แล้วเราอ่านทำงานหนักทำการบ้านหนักมันก็เลยแบบว่าเข้าใจบทด้วยรู้สึกตามนั้นไปเลย
อืม อืม อืม
บางทีแค่ซ้อมก็ผมมาแค่ซ้อมก็น้ำตาไหลแล้วนะ
อ๋อเหรอเพราะอิน
บางทีใช่
เป็นเหมือนกัน
มากเหรอ
อินมาก
อ่านบทไม่ออก
อ๋อโอเค
จะไปเล่นตับอื่นก็ไม่ได้นะผมนี่พอเวลาผมจริงจังพี่ก็ปูไปทางอื่นแล้ว
อ้าวก็นึกว่าจะมีอะไรเออเพราะมันอินจริงมันชีวิตแต่ละคนมันน่าสงสารจริงๆเมื่อกี้ทศพูดคำว่าบริบทออกมาบริบทคืออะไรครับไฟเซอร์ครับ
ไม่รู้
อ๋อโอเคโอเคอ่ะข้ามไปนะคุณผู้ชม <laughs> ลองภูมิเด็กตลอด
เราได้ร้องไห้ไหมได้ร้องไห้บ้างไหมดราม่าบ้างไหม
เออร้องไห้ไหมครับ
หลายฉากเลยครับ
หลายฉากเลยคนลุกมันร้องไห้เหมือนกัน
โอ้แล้วยากไหมฉากร้องไห้อะครับ
ยากแต่ว่าต้องทำต้องพยายาม
อ๋อพอแม่ยืนด่าอยู่ข้างหลังนะคุณผู้ชมแม่ใช่เปล่าแม่ว่าเปล่า
ไอ้
แม่ดุไหม
มีคนจิกหลังอยู่
ไม่รู้
เออมีคนแบบจิกคอยหยิกไหมไม่มีเนาะ ทำอารมณ์ด้วยตัวเอง
ไม่
ใช่
ลึกอ่า
หรือเปล่านะ
เอ้ยยังไง
ใช่ใช่
หรือว่าพี่สาวส่งอารมณ์ดีไหม
อันนี้คือดราม่าที่แบบเสียใจมากๆเศร้ามากๆเลยครับดราม่าแรกที่เศร้าที่สุดเลยครับ
ครับ โอ้โหในชีวิตการแสดง
ที่หนูถ่ายใช่ครับ
มาตลอดนะฮะ3 เดือนด้วยกันที่รับละครมาละครเรื่องนี้ดราม่าสุดเพราะรับละครอยู่เรื่องเดียวตอนนี้นะฮะใช่เปล่า
ใช่ครับ
อ๋อใช่เหรอครับผม นะฮะ
เขาเล่นในนี้ด้วยนะ
อะไรนะ
กับพี่เอฟด้วยนะไอ้คุณแม่แก้ขัด
เล่นกับพี่ เอ้าเหรอ
อืม
ดูได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยเรื่องแปลกใหม่เลย อ๋อเดี๋ยวไปเล่นกับพี่เอสกับพี่สกายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงเรื่องนั้นเข้าฉากมายังลูก
ก็บทยาวกว่า
บทยาวอ๋อแล้วแบบคนละ mood เลยนะ อันนี้ก็จะดราม่าอันนึงก็จะ comedy หน่อย
อันไหนยากกว่ากัน
นิดหน่อย อันนู้นครับ
หรอ
ที่เล่นกับสกายครับ
อ๋อพี่กับพี่สกายใช่ไหม
พี่ แล้วพีเอส
นี่ ฝากไปบอกพี่สกายนะบอกว่าพี่นิวหนวดฝากบอกว่าให้เต้นเบาๆหน่อยบอกนี้ถ้าไปเจอคิวหน้าบ่อยนะพี่นิวหนวดบอกว่าให้เต้นเบาๆหน่อยอย่าเต้นแรง ใช่ไหม
พี่เขาชอบเต้น
เออเขาชอบเต้นอะไรนะอะไรนะ อ๋อสองคนนี้เลยอ่ะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวให้สองคนนี้ฝากนะฮะละครเรื่องนี้หน่อยละกันเริ่มจากทศก่อนเลยครับ
โอเคครับก็ฝากละครดั่งฟ้าสิ้นตะวันด้วยนะครับเป็นละครดราม่าเรื่องแรกของเราสองคนเลยนะครับก็อยากรู้ว่า movement ต่างๆหรือว่าฉากต่างๆเป็นยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับติดตามชมด้วยนะครับในดั่งฟ้าสิ้นตะวันครับ
เธอ
movement แมว
เดี๋ยวเพิ่งนะ ไฟเซอร์นะคอจะหักแล้วเวลาคนพูดอะมองอย่างนี้เลยอะมองแบบ
สูงมาก
โทษทีนะโทษทีนะพี่สูงเกิน
โอเคอาจจะได้ครับ
ค่ะอยากฝากละครเรื่องดั่งฟ้าสิ้นตะวันด้วยนะคะเป็นละครชีวิตละครครอบครัวแล้วมีเรื่องราวให้ติดตามให้ลุ้น ให้กำลังใจกับตัวนักแสดงทุกคนก็อยากฝากติดตามด้วยค่ะ
เย้ ไฟเซอร์ฝากละครเรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
บ๊ายบายครับ
โอ้โหนี่กองซูมมาอย่างนี้เลยนะ บอกเลยละครเราสนุกมากเราชมได้เลยครับ
โอ้ กล้องนี้เลยครับมองกล้องเลยครับ
ไม่กล้าพูดใช่ไหมแม่ไฟเซอร์ไม่พูดเลย แม่พูดแล้วเดี๋ยวเร็วฝากละครเลย
อย่าหยิกหลังน้องพี่อย่าหยิกหลังน้อง
ฉันยืมมือแม่ค่าตลอด
ตะวันด้วยนะครับ
ฝากละครเรื่องดั่งฟ้าสิ้นตะวันด้วยนะครับ
รับรองว่าสนุกแน่นอนติดตามชมได้ทางช่อง 7 HD ครับวันนี้เราทุกคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ